realme 9 Pro และ realme 9 Pro Plus อยู่ในมืออุ้มแล้ว จะบอกว่าทั้งคู่นะคะเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะจากทาง Realme ที่ใส่สเปคแบบเรือธงมาให้แบบจัดเต็มมากๆเลย อย่างตัว realme 9 Pro นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่เพียงแค่ 8,999 บาท แล้วก็ realme 9 Pro Plus นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 12,999 บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพาไปเริ่มจากตัวนี้กันก่อนนะคะ realme 9 Pro Plus ที่จะบอกว่าสเปคหลาย ๆ อย่างเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องของการถ่ายรูป พูดแบบนี้แล้วค่ะ ไปดูสเปคกล้องหน้ากล้องหลังกันนิดนึง เรื่องแรกนะคะที่อุ้มยอมให้กล้องตัวนี้เลยค่ะ ก็คือความเป็นกล้องเรือธงของเขานะคะ เขาเนี่ยใส่เซ็นเซอร์ Sony IMX 766 มาให้ ถ้าคุณคุ้นๆนะคะ เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบอยู่ในมือถือระดับเรือธง แต่ว่าตัวนี้อยู่ในมือถือราคาเพียงแค่ 12,999 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอคุณภาพภาพมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะอุ้มเอาไปถ่ายเนี่ยมาให้ดูกันละกัน ตัวนี้เนี่ยเลนส์หลักของเขานะคะ ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์นะคะที่เป็นเลนส์ super wide มุมกว้าง 119 องศา แต่สิ่งหนึ่งที่ Realme ทำได้ดีขึ้นมากๆในช่วงหลังมานี่นะคะ เป็นเรื่องของ AI ทุกคน สีต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพ outdoor ในอาคาร ถ่ายย้อนแสง หรือว่าถ่ายตึกนะคะ อะไรแบบนี้ มันสามารถจะปรับภาพขึ้นมาได้สวยงามมากๆเลย ไม่ใช่ในเวลากลางวันเพียงเท่านั้นนะคะ จนไปถึงภาพที่มันเป็นแบบแสงน้อยแบบนี้เอาจริงๆ อุ้มลองเทียบนะคะ กับมือถือในระดับเรือธงที่อุ้มพกไปด้วย ปรากฏว่าเจ้าเครื่องนี้ปรับเรื่องของสีออกมา ได้ถูกใจอุ้มมากกว่าอีก อันนี้งงนะ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายอย่างเนี้ยแสงน้อยสุดๆไปเลยนะคะ อุ้มจะซูมหน้าให้ดู เห็นไหม เรายังเห็นหน้าพี่บีมเนี่ยอย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ จนไปถึงเนี่ยด้านหลังที่อยู่ไกลๆนะ อุ้มซูมเข้าไปดู ยังมีความคมชัดอยู่นะคะ เราสังเกตดูว่า noise เนี่ยน้อยมากๆนะในภาพต่างๆนะคะ ปรับออกมาได้ดีจริงๆนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์เนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นอีกด้วยนะ ทำให้ภาพเนี่ยมันออกมาได้ดูดีแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยยังไม่พอในเรื่องของการภาพถ่ายบุคคลเป็นยังไงบ้างค่ะ จะบอกว่าเฮ้ยประทับใจใช้ได้เลยนะ ถึง skin tone อาจจะแบบไม่ได้ขาวจั๊วมากนะคะ แต่ว่าเขาตัดขอบออกมาได้ดีเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถือว่าเบลอได้สวยงามนะคะ มีหลากหลายภาพที่อุ้มไปลองถ่ายคนมาแล้วก็แบบเก่งเว้ย เดี๋ยวนี้มือถือ Realme เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องถ่ายรูปเนี่ยยอมให้เขาแล้วนะคะนี่ลองดูนี่ นี่คือเป็นรูปที่อุ้มอัพโซเชียลกันจริงๆนะ สรุปว่าก็ใช้ภาพจาก Realme อัพนะคะ เพราะว่าถูกใจที่สุดในการปรับสีมา ทีนี้ค่ะ นอกจากเรื่องของการถ่ายภาพทั่วๆไปแล้วนะคะ เจ้าเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับโหมด Street Photographer 2.0 ค่ะ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเก็บแสงอะเนาะ ก็คืออย่างการถ่ายที่เป็น long exposure แบบนี้ เอาจริงนี่ก็คือยืนถือเลยนะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องอะไรนะคะ เราก็จะสามารถเก็บนะรถที่มันวิ่งแบบนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ยังมีนะโหมดการถ่ายภาพที่เป็น ในยุค 90 อ่ะมันมีฟิลเตอร์นะคะที่เป็น 90 Pop นะคุณก็สามารถถ่ายภาพออกมาเหมือนแบบย้อนยุคไปหน่อยแต่ว่าเก๋ๆแตกต่างกว่าชาวบ้านเขาเนาะแล้วก็ยังมีนะคะโหมดที่เป็น Starry ค่ะเป็น Starry Mode นะอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีดวงดาวนะคะที่อุ้มเก็บมาได้ เสียดายอย่างหนึ่งคือตอนไปถ่ายเนี่ยฟ้ามันไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะเมฆค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้แน่นอนพูดถึงความเป็นเรือธงแล้วนะคะก็อดไม่ได้ที่จะมา test ROV ให้ดูกันค่ะว่ามันเล่นได้แบบเรือธงจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรือธงหลายๆค่ายนะชอบมีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะใครๆก็ทราบในเรื่องนี้เนาะทีนี้ค่ะอุ้มก็เลยลองเอาตัว realme 9 Pro Plus เนี่ยมาเล่น ROV แบบต่อเนื่องยาวๆเลยนะจะบอกว่าเล่นเนี่ยไม่ได้สั้นๆนะเล่นเกมหนึ่งเนี่ยเกือบ20 นาทีแต่สิ่งที่ทำได้ดีมากคือมันไม่อุ่นแล้วมันก็ไม่ร้อนนะคะก็คือเนี่ยเล่นได้นิ่งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเปิดนะเป็น FPS 60 ได้ด้วยนะคะเป็น High Frame Rate เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ยหรือว่าเราเล่นเกมอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็อยากจะ จับมันได้โดยที่ไม่ต้องใส่เคสก็ได้หรือว่าไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีความร้อนขึ้นมาตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะและเจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น MediaTek Dimensity 920 5G ค่ะสามารถใช้งาน 5G ได้ทั้ง 2 ซิมเลยนะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Virtual RAM สามารถขยายความจุเนี่ยได้มากถึง5 กิกค่ะและที่ผมบอกไปว่าเครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่ร้อนเนี่ยเป็นเพราะอะไรเนาะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะคะที่เป็น Vapor Chamber Cooling System ค่ะอยากให้ทุกคนมาลองจริงๆนะคือเล่นยังไงมันก็ไม่ร้อนน่ะอุ้มชอบมากเลยอะ แตกต่างกับหลายๆเครื่องที่อุ้มใช้อยู่ตอนนี้นะคะก็ร้อนแรงกันไปนะเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำเรื่องนี้ได้ผ่านมากๆค่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับลำโพงคู่ค่ะ Dolby Dual Stereo เสียงดีมากนะกระหึ่มเลยแล้วก็เสียงออกจากทั้งสองข้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันออกข้างเดียวมือไปบังอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะเสียงกระหึ่มเล่นเกมมันอย่างที่เห็นกันไปเนาะและสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตขนาด 4,500 มิลลิแอมป์แต่ตัวเครื่องบางมากๆเลยนะแล้วก็ระบบชาร์จนะคะจะเป็นชาร์จไวสุดๆไปเลยตัวนี้มาพร้อมกับ 60 วัตต์ Super Dart Charge นะคะเสียบแป๊บเดียวก็กลับมาเล่นเกมใหม่แบบนี้ได้แล้วนะคะเอาออกไปถ่ายรูปนอกบ้านที่เป็นแบบ อุณหภูมิสูงๆนอกบ้านนะอากาศประเทศไทยก็ไม่ร้อนเลยอันนี้ประทับใจมากนะคะทำเรื่องนี้ได้ดีมากจริงๆ ไอ้ยะไอ้ยะหนีก่อนหนีก่อน โอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ทำไงดีทำไงดีเอามาคุณพี่มา ไปด้วยเอาไปดิ ไม่มีคนนำเลยเว้ย เอา โดนโดนโดนไอ้ยา กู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 ถอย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  โอ้ ตายแล้ว ทุกคนผ่านไป เกือบ19 นาทีอะ ไม่อุ่นเลย ไม่มีความร้อนอะไรออกมาจากตัวเครื่องเลยนะคะแล้วแบตก็แบตลดลงไปประมาณ 4% นะคะสำหรับ 19 นาทีโอ้โหดีมากเลยอะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เรื่องของงานดีไซน์กันดีกว่าค่ะตอนนี้ข้างซ้ายมือของอุ้มเนี่ยคือ realme 9 Pro Plus นะคะส่วนขวามือของอุ้มเนี่ยจะเป็น realme 9 Pro ค่ะทั้งคู่นะจะมีสีเหมือนกันอยู่3สีเลยค่ะสีนี้นะชื่อว่าสี Aurora Green นะคะสีนี้ชื่อว่าสี Sunrise Blue แล้วมีสีหนึ่งชื่อว่าสี Midnight Black นะคะความพิเศษของสี Sunlight Blue ก็คือเวลาที่มันโดนแสงแดดอะมันจะมีการเปลี่ยนสีนะคะสีก็จะออกไปทางแบบอมแดงเนาะอันนี้ก็จะเป็นอมฟ้าน้ำเงินนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นอมแดงแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกนะคะของทาง Realme ที่มีการใส่นะในเรื่องของการเปลี่ยนสีได้ของตัวเครื่องเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไม่ว่าสีใดก็ตามนะคะมันจะใช้เป็นแบบเส้นแสงในการเล่นเนาะด้านหลังของตัวเครื่องสังเกตดูว่าอุ้มสามารถที่จะเอียงนะเพื่อดูแบบอู้นี่เห็นไหมแล้วนอกจากที่มันจะเป็นแบบเหมือนเส้นแสงแบบนี้นะคะมันยังมีประกายระยิบระยับนะไม่ว่าคุณจะซื้อนะคะสีอะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นรุ่นที่โดดเด่นออกมาในเรื่องของงานดีไซน์ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจับถนัดมือดีนะต้องบอกว่าตัว realme 9 Pro Plus นะคะน้ำหนักจะเบากว่าอยู่นิดนึงเนาะส่วนตัว realme 9 Pro นะคะจริงๆก็ไม่ได้หนักมากนะน้ำหนักอยู่ในมือก็กำลังโอเคเลยเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างสำหรับเรื่องของหน้าจอเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะคะตัว realme 9 Pro Plus ค่ะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.4 นิ้วเป็นจอ Super AMOLED Display นะคะแล้วก็ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 90 Hz จอตัวนี้เนี่ยมีความสว่างมากๆเลยนะเวลาไปใช้งานกลางแจ้งนะคะจะไปดูแมปเนี่ยก็ถือว่าทำได้สะดวกดีส่วนจอของตัว realme 9 Pro นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอ IPS LCD นะคะแต่ว่า refresh rate ที่เขาให้มาเนี่ยให้มาถึง 120 Hz เลยขนาด 6.6 นิ้วนะคะเทียบกันก็ต่างกันไม่เยอะนะนิดเดียวเลยก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึงสำหรับตัว realme 9 Pro นะคะไม่ใช่ตัว realme 9 Pro Plus นะตัวรูกล้องนะคะอันนี้อาจจะชัดเจนนิดนึงเนาะตัว realme 9 Pro Plus นะคะจะมีขนาดรูกล้องด้านหน้าเล็กกว่า นะแบบชัดเจนเลยประมาณนี้นะคะสำหรับด้านหน้าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอุ้มอยากจะพาไปดูตัวอย่างภาพนะคะของตัว realme 9 Pro กันนิดนึง แล้วเจ้าเครื่องนี้นะคะจะมาพร้อมกับ AI กล้องหน้าทำให้คุณเนี่ยสามารถจะถ่ายวิดีโอนะคะ สวยขึ้นนะถ่ายง่ายขึ้นนะคะเพราะว่า AI เนี่ยจะช่วยคิดแทนเราเองสำหรับเรื่องของกล้องนะคะตัว realme 9 Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลเป็นกล้อง Nightscape นะคะแล้วก็จะมีเลนส์ macro เนี่ยอันนี้มี macro เหมือนกันนะคะที่ระยะ 4 เซนติเมตรแล้วก็จะมีกล้อง super wide เหมือนกันค่ะทีนี้เนี่ยภาพถ่ายออกมานะสำหรับเรื่องของภาพนิ่งนะคะอุ้มขอยกให้ฝั่ง realme 9 Pro Plus เนี่ยอุ้มว่าถ่ายออกมาได้สวยงามกว่าแต่ถ้าใครนะเป็นสายชอบถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะคะถ่าย vlog เนี่ยจะบอกว่า realme 9 Pro เนี่ยถ่ายออกมาได้น่าสนใจเลยนะเพราะว่ามันมีกันสั่นกล้องหน้ามาให้แล้วก็หน้าค่อนข้างจะเนียนกว่านะคะในการถ่ายออกมาแล้วสำหรับใครที่เป็นสาย vlog นะคะก็อาจจะต้องใช้เจ้าเครื่องนี้เพราะว่ามันมีกันสั่นกล้องหน้านะคุณสามารถจะเดินถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะแบบนี้ได้เลย ทีนี้เรื่องของแบตเตอรี่ดีกว่าค่ะว่ามีความแตกต่างกันไหมนะคะตัว realme 9 Pro นะจะมาพร้อมกับแบตก้อนใหญ่เลยนะคะขนาด 5,000 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของตัวเครื่องก็จะหนักตามขึ้นมานิดนึงระบบชาร์จไวนะคะฝั่ง realme 9 Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับชาร์จไว 33 วัตต์ Super Dart นะก็จะน้อยกว่าฝั่ง realme 9 Pro Plus ส่วนชิปเซตนะคะชิปเซตตัวนี้เนี่ยจะเป็น Snapdragon 695 5G นะคะรองรับการใช้งาน 5G เล่นเกมอะไรไม่มีปัญหานะคะแล้วก็แบตเนี่ยอึดใช้ได้เลยเพราะว่าก้อนแบตก้อนมันใหญ่นะคะในตัวเครื่องนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปนะคะอุ้มก็จะเชียร์ตัว realme 9 Pro Plus นั่นแหละด้วยความที่เขาให้เซ็นเซอร์ในระดับเรือธงนะคะที่เป็น Sony IMX 766 มาแล้วก็สามารถถ่ายภาพออกมาได้หลากหลายสวยงามมากๆนะคะตัวนี้เนี่ยมากับราคา 12,999 บาทค่ะจะมีรุ่นที่เป็น RAM 8 GB นะคะแล้วก็ความจุ 256 GB ส่วนใครที่เป็นสายนะคะไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรืออยากได้มือถือแบตอึดๆนะอุ้มก็แนะนำนะคะเป็นตัว realme 9 Pro เนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆสามารถถ่ายภาพในเวลากลางคืนออกมาได้ถือว่าโอเคเลยและสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด2แบบค่ะคือรุ่นที่เป็น RAM 6 GB ความจุ 128 GB นะคะราคาจะอยู่ที่ 8,999 บาทแล้วก็รุ่นนะคะที่เป็น RAM 8 GB นะความจุ 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 9,999 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชอบตัวไหนนะคะ ก็จัดได้ทั้งคู่เลย สีเหมือนกันหน้าตาใกล้เคียงกันนะคะ ความหนักอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึง กล้องก็มีความแตกต่างอย่างที่อุ้มเล่าให้ฟังไปนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถใส่ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ